แล้วที่นี่ก็จะพักอีก2 วัน ก็จะมาที่นี่ต่อเปิดเทอมพอดี นะครับถามใจท่านก่อนว่าถ้าอยู่แบบพวกผม พร้อมอย่าง นะครับถ้าจะใช้ชีวิตอยู่แบบพวกผมพร้อมอย่าง นะครับที่จะ มา อยู่อย่างเงี้ย นะครับอยู่อย่างนี้ หลายท่านนะครับหลายท่านได้ซ้อมมาอยู่หลายครั้ง เป็นผู้ช่วยวิทยากรหลายค่ายหลายครั้ง ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจลงด้วยตัวเองก็เลย วิชาที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้อย่าคิดว่าผมจะให้อะไรกับท่านได้หมดเพราะว่าเนื้อหาความรู้ในวิชานี้กว้างมากโดยเฉพาะจับเนื้อหาสองเรื่องมาผนวกกันด้วยเข้าไปแล้วยิ่งไปใหญ่ นะครับลูกเสือโลกและลูกเสือไทยเนื้อหาโตมาก นะครับกำหนดเวลาให้ผู้อำนวยการฝึก
ทำอยู่นั่นแหละ พอเสร็จมาเอ้าเมื่อสนองก็สนองให้เขา จัดซื้อ เสื้อขาวให้เด็กก่อน ถามเด็กตอนนี้ผมถามเลย หนูชุดนี้อยากได้ไหมเสื้อแบบนี้อยากได้ไหมเขาบอกไม่อยากได้อยากได้แบบเสื้อพละ เสื้อพละสีขาวมีโลโก้ประมาณ เป็นเสื้อคอโปโล จัดให้ครับ ซื้อให้เลยคนละตัวเด็ก302คนซื้อให้คนละตัวหมดเงินไป 30,000 กว่าบาท ตอนนี้สั่งซื้อกางเกง หมดไปอีก 25,000 ใช้เงินงบประมาณนี่แหละครับเขียนโครงการขึ้นมา เอาเงินงบประมาณนี่แหละขึ้นมาใช้ เปิดเทอมนี่ผมไปแจกเกงนี่แหละคือปฏิบัติ พิธีกรรมทางศาสนาตอนเช้ายืนหน้าเสาธง สมาธิ 10 นาที เด็กคนไหนที่ไม่มีสมาธิ เขาก็จะเหงื่อตกมองตาล็อกแรกล็อกแรกจะมีครับทุกโรงครับสมาธิสั้น นะฉะนั้นค่อยปรับเอาครับเดี๋ยวเขาก็ดีเอง ตัวอย่างและอิทธิพลที่ดีของผู้กำกับ ตัวเราเนี่ยแหละจะต้องเป็นบรรทัดฐานให้เขาเป็นตัวอย่าง
ตามหลักสูตร 2 ปฏิบัติตามกฎและคำปฏิญาณ ข้อที่ 2 ความซาบซึ้งในเรื่องศาสนา แปลความหมายได้ว่าเชื่อมั่นในศาสนา ปฏิบัติตามพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ วิธีการที่จะนำไปใช้กับเด็ก 1. ฝึกอบรมตามหลักสูตร 2. เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ข้อที่ 3 การพัฒนาสร้างความสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น แปลความหมาย ได้ว่าการผูกมิตร ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และวิธีการที่นำไปใช้กับเด็ก ข้อ 1 ฝึกอบรมตามหลักสูตร และข้อ 2 การใช้ระบบหมู่ค่ะ ข้อที่ 4 การบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น แปลความหมายได้ว่า มีการช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาส และมีการบำเพ็ญประโยชน์ วิธีการที่เราจะนำไปใช้กับเด็ก ข้อ 1 ก็คือต้องฝึกอบรมตามหลักสูตร และช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาส และข้อสุดท้ายข้อ 5 ความมีระเบียบวินัย แปลความหมายได้ว่าการยอมรับนับถือ ตนเองและผู้อื่น และมีความรับผิดชอบ วิธีการที่เราจะนำไปใช้กับเด็ก ก็คือฝึกอบรมตามหลักสูตร และก็ใช้ระบบหมู่ค่ะสำหรับบทที่ 5 ก็ขอจบการรายงานค่ะ
นะครับก็เลยมีการเริ่มที่จะ ดำเนินการเปิดฝึกอบรมในครั้งแรกปี 1911 หลังจากเปิดกองลูกเสือได้ 4 ปี นะครับ ในช่วงแรกกิจกรรมการฝึกอบรมไม่มีอะไรมากมายนักนะครับใช้กระบวนการบรรยายและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นหลัก นะครับก็ใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คิดเห็นอย่างไรนะครับก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใช้บรรยายเป็นหลัก นะครับ หลังจากนั้นปี 1914 นะครับ BP ได้เสนอโครงการฝึกอบรมวุฒิแบบความรู้ชั้นสูงขึ้นมา แต่ปรากฏว่ามันเกิดสงครามโลกก่อน นะครับการอบรมครั้งนั้นจึงล้มเลิกไป นะครับไม่ได้มีการอบรมประกอบกับ ในระยะแรกยังหาศูนย์ฝึกอบรมที่เป็นที่ตั้งถาวรของศูนย์ฝึกอบรมไม่ได้ นะครับเมื่อเกิดสงครามโลกมาด้วยจึงต้องยกเลิกไป และต่อมาในปี 1919 ได้มีตระกูลหนึ่งนะครับได้มีตระกูลหนึ่ง นะครับ ชื่อตระกูลแมคลาเรน นะครับได้มอบที่ดิน ในการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมกรีนเวนปาร์คให้ นะครับเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับเป็นชาวสกอตแลนด์ได้สร้างศูนย์ฝึกให้ จึงได้เปิดการอบรมขึ้น ในวันที่ 8 กันยายนปี 1919 ในปีนั้น นะครับเพราะฉะนั้นในศูนย์ฝึกกรีนเวนปาร์คเมื่อวานนี้เอาภาพให้ดูนะครับว่า ก็ยังเป็นทุกวันนี้นะครับท่านสมเกียรติแถวยสงฆ์นี่ได้ไป เที่ยวได้ไปเยี่ยมค่ายกรีนเวนปาร์คแล้ว นะครับศูนย์ฝึกกรีนเวนปาร์คแล้ว ในชีวิตคิดว่าถ้าไม่ตายก่อนจะไป นะครับถ้าไม่ตายก่อนจะไป ไม่รู้ว่าจะรอถึงเกษียณแล้วจะไปจะมีแรงไปหรือไม่ไม่รู้ นะครับถ้ามีโอกาสจะไป นะครับพวกเราพยายาม อาจจะสะกดผิดที่นึงนะ ในกระบวนการฝึกอบรมในระยะแรกของกรีนเวนปาร์คนะครับ
แดงสีแดงนั่งร้านไฟแดงอยู่ที่คอ วัดแดงที่แดงเป็นแผ่น เมื่อเป็นคอยแฟนไม่คิดถึงรอ รอยยิ้มมันน้ำพึ่งหยดทำให้ผมไม่พ้นต้องจอดรถลงมามองใจเล็กใจใหญ่วางขายที่ตาก็มองตอนรับด้วยความที่ยอม ถ้าจะซื้อ ผมไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะกินเจ้าของ ถามด้วยความในใจว่าแน่นอนต่อไปเราจะตายไม่รอ เป็นไม่ ถูกตาไว้ตาผมดูแม่มือวัน แม่ถูกไม้ทองแม่ค้าแถวนี้และผมก็มีเจ้าของ ลาก่อนนะน้องโอ้แดงเราตายตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านใครมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหน พอเบื่อรอยยิ้มเข้าไปหยิบหัวใจตั้งแต่แดงเราตาย เจ้าของเธอนี้
เกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือ
นึกเลิกพระคุณ
เทิดบูชา ปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศาสี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ใช้5 นิ้วหรือใช้3 นิ้ว
อะไรนะครับ
ใช้3 นิ้วหรือ5 นิ้ว
3ครับ
3อันนี้5
ก็5สิครับทำให้ดู
อ๋อ
เขาจะได้สนใจผมไง รู้สึกจะหลับแล้วนะครับ เขาก็จะพูดอยู่2คำเท่านั้นนะครับทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้ ฟู ฟู ฟูเนี่ย
ต่อไปนะครับ เมื่อประธานกล่าวจบฟูเราร้องเพลง ร้องเพลง
ส่วนมากเขาจะร้องเพลง ปลุกใจเพลงพระราชนิพนธ์ของร.6นี่แหละครับผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย การร้องเพลงนี้ห้ามตบมือ ห้ามใช้ดนตรีโดยเด็ดขาดเพื่อเป็นการปลุกเร้าความรักชาติโดยส่วนมากเขาจะร้องเพลงนี้ครับ
เอาสาธิตครับสาธิต
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง ไทยก็เหมือนอยู่คง
สี่เหลี่ยมจัตุรัสรู้ไหมครับ โอเค
แล้วก็เขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกรูปหนึ่งด้านล่างนะครับ โดยทาง ให้ อ๋อ
ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ เรื่องลูกเสือที่ขาใจอยู่เป็นล้านคำยอมมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาเรียนเรียนเรียนให้จบจบจบแล้วจะเพิ่มหรือลดก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยตั้งใจเรียนลูกเสือ สักนิดหนึ่งเรื่องเข็มจิตและจิตต่างๆก็มีมากมายอีกทั้งเดินทางไกลคงแน่และปัจจุบันชีวิตเจ้าไกลประวัติลูกเสืออีกทั้งเรื่องเมือนและรอบกองไฟก็มี พระมงกุฎพระราชทานกำเนิดลูกเสือให้เราเป็นคนที่ดีและมีวินัยเพื่อฝึกนิสัยแต่เราทุกคนมั่นใจและเห็นว่าใช่จะทำจะไปพัฒนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดไป จะเห็นกับฉันด้วยไหม ก็แล้วแต่เธอ
ก็แล้วแต่เธอครับ
แต่พูดถึงลูกเสือก็ครบทุกกระบวนการเลยดีนะ มีทั้งนั่นน่ะมีทั้งอะไร นักดนตรีก็มีอะไรเนี่ยช่วยกันเรามาช่วยกัน แต่เราก็ช่วยกันได้ทุกคนไง
เรื่องลูกเสือมีมากมายล้นใจอย่างนี้พวกเราคิดดูให้ดีถ้าจะเรียนก็คงต้องกล้า เกิดเป็นคนเป็นคนไทยก็คงไร้ค่า อยากเกิดมาเสียจะดีกว่าไม่รู้ค่าของการเป็นคน กรุณาเรียนเรียนเรียนให้จบจบจบแล้วจะเพิ่มหรือลดก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยตั้งใจเรียนลูกเสือสักนิดหนึ่ง เรื่องเข็มจิตและจิตต่างๆก็มีมากมายอีกทั้งเดินทางไกลคงแน่และปัจจุบันชีวิตเจ้าไกลประวัติลูกเสืออีกทั้งเรื่องเมือน และรอบกองไฟก็มี พระมงกุฎพระราชทานกำเนิดลูกเสือให้เราเป็นคนที่ดีและมีวินัยเพื่อฝึกนิสัยแต่เราทุกคนมั่นใจและเห็นว่าใจจะทำจะไปพัฒนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดไป จะเห็นกับฉันด้วยไหม ก็แล้วแต่เธอ
ก็คงไม่ขอซ้ำเหมือนเด็กนะครับ
ยาวุธ นะครับ นายหมู่จะเอามือลง ก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าซ้าย เท้าขวาชิด ขึ้นวันทยาวุธหมู่สิงโตพร้อมที่จะได้รับการฝึกนะครับ เอามือลง ถอยหลังเท้าซ้ายนะครับเท้าขวาชิดขึ้น เรียบอาวุธ นะครับเสร็จแล้วก็ ตามระเบียบพัก นะครับ
แต่ ผมอยากจะชวนพี่น้องลูกเสือดื่มนม มันจะมีเพลงอยู่ว่า นมนมนมเรามาดื่มนมกันเถอะ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรงนะแต่ทีนี้มันจะมีท่อนว่า นมนมนมเรามาดื่มนมกันเถอะนมมีประโยชน์เยอะนมมีประโยชน์เยอะ
ดื่มนมกันเถอะ
ท่อน ดื่มนมกันเถอะให้พวกท่านคิดมาว่าจะดื่มนมแบบไหนอย่างเช่นนมนมนมเรามาดื่มนมกันเถอะอ้าวนมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรงเนี่ยครับประมาณนี้ เดี๋ยวให้แต่ละหมู่คิดไว้ อันนี้หมู่ห้า หมู่ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะดื่ม ร่างกายแข็งแรงอ้าวนมนมนมเรามาดื่มนมกันเถอะ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะนมเยอะ เอาดีอ้าวนมนมนมเรามาดื่มนมกันเถอะ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะ
ดื่มนมกันเถอะไอ้นั่นแข็งแรง
นมนมนมเราดื่มนมกันเถอะอ้าวนมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะ
นมเถอะร่างกายอ้วนพี
อ้าวนมนมนมเราดื่มนมกันเถอะ นมมีประโยชน์เยอะ นมมีประโยชน์เยอะ
ดื่มนมกันเถอะ
แคลแคลแคลแข็งแรง
ดื่มนมกันเถอะ
ดื่มนมกันเถอะครับเป็นการเชิญชวนเอานมนมนมเรามาดื่ม
ดื่มนมกันเถอะ ทั้งแข็งทั้งแรง
คุณจะให้ผมพูดหรือคุณจะพูดคนเดียว
ผมนำเรียนท่านหลายรอบแล้ว
เอาหลายรอบก็ฟังก่อน ก็ดีแล้ว อยู่ใกล้กันคุณไม่ชอบเหรอ เนี่ยคุณต้อยติ่งเขาบอกสวยเนี่ย
ผมไม่ใช่หัวหน้า ผมไม่ใช่หัวหน้าที่จะไปชอบอย่างนั้นผมมาทำงาน
ผมจัดให้คุณแล้ว ผมจัดให้คุณแล้วคุณไม่เอาเนี่ยมันโต้แย้งได้ไงผมเป็นหัวหน้าผมเป็นหัวหน้า
จะให้ผมเอายังไงผมอายุ28 แล้วเขาอายุ 52แล้วอ่ะ
ผมเป็นหัวหน้าคุณเป็นลูกน้องก็ผมจัดให้ยังไงก็อยู่ไปเถอะอยู่ใกล้กันก็ดีแล้วมีอะไรก็จะได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยปรึกษาหารือกัน
ครับ
งานมันจะได้เดิน แล้วคุณมาบอกว่าถุงน่องอะไรเนี่ยก็คุยกันเอาเอง ถุงน่องยังเอามาฟ้องหัวหน้ามันไม่ใช่หน้าที่
ผมไม่ได้ฟ้องหัวหน้าผมบอกว่าคุณต้อยติ่งในถุงน่องคุณมันควรจะอยู่กับคุณไม่ควรจะมาอยู่กับโต๊ะผมถ้ามันเกิดติดกระเป๋าผมกลับบ้านแล้วเมียผมจะว่าอย่างไร
ก็ผมบอกว่าเนี่ยให้นั่งด้วยกันไปก่อน ก็ดีแล้ว คุณเพิ่งมาทำงานได้แค่6 เดือนเนี่ยคุณจะเอาอะไร
ครับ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  ครับ
ใช่ไหมคุณต้อยติ่ง ใช่ไหมครับ เนี่ย ให้จัดให้อยู่ตรงนี้อยู่สุขสบายดีเหรอเขาเนี่ย เขาไม่เห็นพูดไม่เห็นอะไรเลยคุณสมศักดิ์เขาอยู่กับผม15 ปีแล้ว คุณเพิ่งมาอยู่ได้6 เดือน จะอะไรกันนักกันหนา
คืออย่างนี้ครับหัวหน้าครับ ให้ผมพูดตรงๆนะครับผมเนี่ยก็รู้ใครๆก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดตรง ผมเป็นคนทำงานแถวบ้านผมอ่ะเขาเรียกผมว่าป๋อมปากหมา เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นแหละ
เขาเป็นคนดี
คุณต้อยติ่ง
คุณ
นะครับทำงานอยู่กับที่นี่มา15 ปีผมทราบ เรื่องเงินเดือนคุณต้อยติ่งก็เยอะ แต่ปริมาณงานที่คุณต้อยติ่งทำกับงานกับเงิน
คุณต้อยติ่ง เนี่ยมาอยู่กับเราสบายดีแล้ว
มันไม่ต่างมันไม่สมดุลกัน
ใช่ไหม
ถ้าหากว่ายังเป็นสภาพนี้นะครับเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมว่าสักวันหนึ่งนะครับไม่หัวหน้า
ถ้าอย่างนี้คุณคิดยังไง เนี่ย จริงๆนะ
ก็คุณต้อยติ่งแหละนะครับที่จะต้องมีอันเป็นไปผมได้ข่าวมานานแล้วนะครับได้ข่าวมานานแล้วว่า หัวหน้ากับคุณต้อยติ่งอ่ะนอกจากจะทำงานเข้าขากันแล้วนะบางโอกาสที่คุณเผลอๆเนี่ยยังแอบเข้าขากันเองอีกด้วย
เนี่ย ตำหนิติติงเราได้ยังไง เนี่ย คุณสมศักดิ์ ผมพูดผมเตือนคุณแล้ว นะครับผมบอกว่าให้ทำงานร่วมกันไม่ใช่มาตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าที่ทำงาน มีโต๊ะทำงาน มันก็จริงนะครับผมก็มองว่าอย่างนี้ เนี่ยดูอย่างคุณต้อยจริงเขาอยู่กับผมมา15 ปีเนี่ยเขายังไม่มีปัญหาคุณมาอยู่กับผมแค่6 เดือน แล้วคุณจะเอาอะไรกันนักกันหนา งานแค่นี้ก็ทำไปสิ ถึงจะมองว่ามาตำหนิว่าผู้ หัวหน้าไม่อยู่สำนักงานไม่อย่างไรผมต้องติดต่อราชการเยอะแยะประชุมไหนจะไปอบรมไหนจะไป ตีกอล์ฟเอาบอกตรงๆเราก็ต้องเอาใจนาย มานั่งอยู่ตรงนี้เราได้อะไรมานั่งเฝ้ากันอยู่นี่ผมเชื่อมั่นในคุณความสามารถของคุณสองคน
เชื่อมั่นครับแต่ว่าคนทำงานเนี่ยคนมันมีความคิดมันมีจิตใจถ้าหากว่าจะทำงานโดยไม่หัวหน้าไม่ดูแลเรื่องความสะดวกให้เนี่ยไม่จัดอะไรให้ผมเลยเนี่ยแล้วให้ผมมานั่งอยู่กับ
เอาลองคุณพาพิษลองวิพากษ์สิ
เขาชื่อต้อยจริงหัวหน้าครับไม่ใช่พาพิษ
ชื่อจริงชื่อพาพิษ วันนี้บทบาทสมมุติต้อยติ่ง เอาเชิญ
คุณสมศักดิ์ คุณก็มาทำงานที่นี่6 เดือนแล้วนะ คุณคิด จะมาปรับปรุงหัวหน้าดิฉันเหรอ ที่ทำงานดิฉันเหรอ เหรอ
ผมไม่ได้คิดจะมาปรับปรุงหัวหน้าหรือมาปรับปรุงคุณต้อยติ่งนะครับแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่อประโยชน์ขององค์กรเพื่อประโยชน์ของสำนักงานลูกเสือจังหวัดเราให้มันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนทั่วไปไอ้ที่ทุกวันเนี่ยหัวหน้ากับคุณต้อยติ่งเนี่ยนอกจากจะซุบซิบกันแล้วเนี่ยลองเอาหูออกไปฟังสังคมดูว่าเขาพูดถึงหน่วยงานเราว่าอย่างไร
คุณสมศักดิ์ คุณออกจากงานเก่าเนี่ยเพราะภรรยาคุณใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับภรรยาผม มันเกี่ยวกับผมเองนี่แหละ
คุณนะคงจะสนุกสนานกับการทำงานที่ทำงานเก่านะ คุณถึงคิดจะมาปรับปรุงที่สถานที่ตรงนี้ ก็คงจะคิดละสิว่าตรงนี้ต้องให้ฉันมาปรับปรุง ถ้าคุณทำได้อะมันก็คงดีหรอก คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยกับที่ทำงานตรงนี้อะค่ะ
ผมว่าจบดีกว่า